เอา
ก็เรียกผัวปู่ไงคะ
โอ้ เรียกว่าอะไรนะ
ผัวปู่
ผัวปู่
เรียกรวมกันเลย
สองตำแหน่งเลย
ใช่
อันนี้ก็เป็นลูกไพ่แล้วก็เป็นเมียปู่
ใช่
ลูกไพ่เมียปู่
ใช่ค่ะ
อันนั้นก็เป็นผัวปู่โอ้ยเนาะ
ใช่ สนใจแซนด์วิชกับพวกหนูไหม
<laughs> พี่ยังไม่ชอบกินแซนด์วิชอ่ะแต่ว่าสงสัยอยู่จัดงานวันนี้นี่ เอส อาร์ Extra จ้างระเบียบวาทศิลป์งานบอกว่างานใหญ่สามงานมีอะไรมาให้ดูไหม
อ๋อระเบียบวาทศิลป์ไม่จ้างค่ะ
เพราะว่าไม่มีคิว
แพง
โอแพง
แพงค่ะ
ราคาถูกอยู่งานหนูมีอะไรให้ดูไหมดิ
จ้างหมอลำไหมค่ะ
หมอลำอะไรอ่ะ
หมอลำซิ่งเหรอเนาะ
หมอลำซิ่งโอ้ยคืออยากเบิ้งนั่นแหละวะ
มาดูด้วยกันนะ
ขอไปอาบน้ำแป๊บนึงเดี๋ยวมาดูด้วย
ยังไม่หาน้ำเหรอ
ยางห้องน้ำไกลวันเนี้ย
ติดมานี่เด้อหามึง
ไปหาไปเอาบุญเฮา อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮะ
อืม
จะเฝ้า
อย่าง
ตกมาปีนี้มึงมาเถ่าแห้งแต่หา
ซุ่มนางอยู่ตารางเผาก็กูกับมึง
แม่หวัดดี
กูจะเปี้ยกกหูจักว่า
เปียอะไร
คนกูว่ามึงเอากับลูกไผ่มันแม่นี่หลีติ
เขากล่าวหาเฉยๆเออ
กล่าวหา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ต่อแม่นความเขาเอาเพราะว่าน้ำละลายบักเอาพื้นโคตรเบื่อบาท
ถูกต้องแล้ว
โอ้ยมึงเห็นไปได้จังไหนเอากับลูกไผ่ไปอย่างไรคนติรู้
เมียผมสั่งไว้แบบนั้นลูกไพ่เขาก็ทำตาม
โอ้ยกูไม่อยากอายคนเนี่ยแต่เนาะ
ยาเท้า
อะไร
ความมีแหงจะปานีใครล่ะ
มันก็เลยเกี่ยวกันกับความแง่ความสมเหตุสมผลมันก็เป็นเตากันกูกับลูกไผ่หูหอดใส่ไอหอดหันยาบ้านนั่น
โอ้ยห้ามฟ้าห้ามฝนห้ามคนซี่กันจะได้เหรอ
โอ้ยจะมึงโง่อย่างไรครับเนาะโง่เป็นเจ้าเป็นกระบวนครับเนาะเป็นการเป็นงานมาจัน ขันว่าบวช เนี่ยกูจะเอื้อนมาจังไหนบัด หลานกูก็เป็นผู้บ่าวมัน ลูกกูเป็นผัวมัน
อธิบายหน่อยลูก
บวชโคตรบวชเสียมึงเงิน
อ๋อเรียกหนูไม่ถูก
กูเรียกลำดับไม่ถูกเลย
อีกคนสวย จบเลย
อีกคนสวยคนน่ะสีมึงขึ้นกันหรอครับว่าข้านห่าง
ก็แต่งตัวเอาใจเจ้าภาพไง
ไปจ้างว่าหยังมารับไปจ้างว่าหยังยาบ้า
นี่ไงจ้างหมอลำจ้างมาประกาศนี่ไง
เออจบ กูเข้าใจแล้วใช่ไหม
ประกาศปีเหรอคะไม่มีสักยี่สิบหรอ เจ้าของรถป้ายทะเบียนกไก่มมา แปดศูนย์สี่เก้าลพบุรีกไก่มม้าแปดศูนย์สี่เก้าลพบุรีโดนชนเหรอคะ
โดนชน
โดนชนนะคะไปที่รถด่วยด้วน
ด่วนด้วย
ด่วนด้วย
รถโดนชนนะคะก็
อันนี้มาประกาศเล่นๆนะครับประกาศจริงด้วย
ไปเลยนะคะไปเรียกประกัน
เอาว่าหยังขาดนี่ก็ได้
ฮะ
เอามึงเอามาหยังขาด
ก็มาบุญบ้องหมอลำสิ่งตัวหา
มึงจะมาเบิ่งมารับหยังกูมาพามาอยู่โดนปะนาน
เอา
กูมาหาเขาแล้วกูก็สิเมียจังนี้เลย
พี่ป้าผิด
ไม่หยัง
มาบุญแล้วก็บ้องหมอลำสิ่งก่อนจังรถจังเมื่ออีหามึง
เฮ้ยหลายเรียงหลายเล่าเอาปูสาดลงดีๆ
เอาปู
อยู่โดนเนี่ย
เออกูบอกพามึงอยู่โดดดอกว่าต้องห่วง
เออ
ทั้งนี้ละ
เออดีแหละระดับสายตาตัว
ผูจ้อไรต่อ
ไปละหา ผู้ใดอ่ะ
ไอ้ พวกมันมาตะวีเซียนเมื่อคืนนี่วะ
เอา ใครอ่ะ
สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะแม่ยายโอ้ยดีให้เอากับปูสาดปูเสียให้ดีให้เนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อนังแต่งหน้าแต่งยังอยู่นี่เขาจะน้องกันนะแม่ยายขอบคุณ
ขาดกูเชื่อ
เป็นไผก็มานางศาสตร์กูบัดเนี่ย
หมอลำค่ะ
เอาลำจะได้ถึงมาลวงแท้นี่ศาสตร์ผู้เบิ้งตัวเนี้ย
มานั่งแล้วก็มาได้ติ
ตั้งนับจะได้ศาสตร์ไผศาสตร์มันน่ะ
อู้จะเป็นเพียง
พุ่นมองนั่งมองมาล่ำเขาจะพุ่นไปถามจะผาดนี่เขาพุ่นไป
ไปบุลาห้าบลัง
ไม่ได้เล่นใน
อีสานเป็นไง
ไม่ได้เล่นในตัวเมืองทำไมมีลิงอะ
ไหน
ไม่ลิงหมอลำ
เวลาอะไรไปจ้างใหม่พัชรีไว้อะค่ะ
งานเขาตัวนั้น
อันนี้ใครคะ
เขาพัสดุ
จะ
แล้วทำไมมาช้าจังเลย
ขอโทษหลายๆค่ะมาช้าหน่อยนึงเพราะว่าผมมีรถ
เอาไปยังไงคะไปงาน
อาย่างหาพี่สิละจ้ะ
อ๋อดีค่ะไม่เปลืองน้ำมัน
เปลี่ยนน้ำมันแต่ว่าเปลี่ยนเกือบจ้ะ งานกับไก่ ไก่ทั้งไก่ทั้งโดด
หมายถึงงานลำซิ่งเหรอคะ
งานระเบียบละ
เออวันนี้สี่สิบห้าโลที่ก็ไม่มีเหตุผลหรอกค่ะเพราะว่าพรุ่งนี้สามร้อย เอามาถึงแล้วก็นั่นค่ะเวที
ใส่เวที
นั่นแหละค่ะกดปุ่มเลยค่ะ
โอ้โหทันสมัยทว่า
วงวงง่วขึ้นรถ
โอ้ยคือเราก็คือทานนั่นแหละน้อง
อักทางกระล่ำทลาดบันนี้แม่จะฟังหมอลำเลยดิ
แล้วอะไรบอกเออ
อาจจะใส่ชุดนี้ลำเหรอ
ชุดนี้แหละเรียกหนูดูโก้
ไม่จ่ายตังค์นะถ้าใส่ชุดนี้นะ มันต้องวิบวิบปั๊บปั๊บเป็นชุดหมอลำสิคะ
เอามาพี่พี่บ้าบ้า
ใช่
อาซากระเปิดงานล่อเถอะนะ
เอาไม่เปิดงาน
เปิดงานล่อเลย
ที่รักผัว
โอ้ย
ปู่ผัวมาเปิดงานค่ะ
ป้าผ้าปากก็แม่ไข่หรอ กูบ่มักจะเขียนมา
ไปไหมคะ
ตั้งมันวุ่นวาย
สวัสดี แขกท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย วันนี้ผมดีใจที่ท่านมาเป็นเกียรติในงาน แต่งงานผม แจกข้าวเมีย แล้วก็บวชลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของผม สามงาน เข้ากันเลย ผมขอเปิดงาน
เอ้ย
เป็นอะ
ท่านแล้วโย
โอ้ยมีการกุมอิกิมินี่อีก
โอ้ มูจักจะดอก
ไม่เสร็จเหรอ
เปิดว่าเป็นก็บ่อยเมียมันเปิดเลยนี่
นะ นะ ที่รัก
นะ
เปิดแทนพี่หน่อย
อ๋อให้หนูเปิดแล้วค่ะผัวปู่
ใช่
ได้เด้ห่าง
โอ้
อะไร
ผู้หญิงแต่อยู่วัดในเรืองศรีนะเสียงหมอลำ
ว่ามันจัดงานมาเบิ่งหมอลำมาเป็นตัวจัดมาขายไข่ป่าเลย
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นหนูต้องขอขอบคุณญาติเท่านะคะ
ไม่หรอกลูก
ที่มางานความสัมพันธ์ให้หนูกับปู่ได้มีเพศสัมพันธ์กัน
โอ้ย ชุดสีมีบ่มีกูว่าได้เจ้าหรอกกูมางานบวชหลานกูตั้งหาก
ยายหาไปรับประตูปัจจัย
ครับ
เดี๋ยวไม่ตาย มานำกันหมดเลยค่ะมา
หา
โอ้
หมดเลยค่ะมาหมดเลยค่ะมา
ละหมอลำซิ่งมาติบ ว้าย
เมื่อคืนนี้ลืมแจกค่ะแต่เมาก็ต้องเอามาสองใบสิคะ
อัน
ขอบคุณครับ
ใบใบพันใบอะไร ต้องจีหัก เอพาน
ขอบคุณค่ะ
ครับโอเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาให้เราโหลดพอยินปีหน้าจังสิได้มาบ่ได้มา
เฮ้ย
หัวเข้าไปดิ
แล้วอีกคนนึงอยู่ค่ะพี่เบน
เดี๋ยวตลก เดี๋ยวตลกอีกคนนึงอ่ะ เดี๋ยวโคตรตลก
ยังไม่ออกยังไม่ถึงเวลาออกค่ะนี่ก็แจกให้เป็นช่วงขอบคุณค่ะ เอาค่ะอาเตรียมตัวขอบคุณค่ะย่าเท่า
ค่ะ
สามสี่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สุดยอด
อ้าวคนแจกเงินก็ขอบคุณค่าด้วยล่ะ
เปิดงาน
โอ้ยอย่าเฝ้า
เอาเรื่อยๆเรื่อยๆทำไม่ได้อีกละ โอ้ยมันคือใส่วัวชุบเขาขายแต่มึง
โอ้ย
คะ
มันค่อยก่อนเนี่ย โอ้ย โอ้ย ผูกคอตายตอนนี้
ก็บอกมัดคอเนาะ
มันจะไม่เป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นอัน
มาแล้วมาอะไรไม่มีผู้จัดการมาเลยเหรอ
ไม่มีไปขายปลาแดกแล้ว
เอาได้ผัวมึงเหรอ
ว่ากูนี่แหละ
ที่ขับรถนะ
เออ
ก็ล้วนน่ะ
ผัวกูนี่แหละ
อ๋อ
เอ้ เฮ้ยสวัสดีพี่น้องปองปาย เนี่ย
โอ๊ยนึกว่าไปจ้างใหม่พัชรี ที่ไหนได้ได้เอ็มอภัสรามา
โมเมน ลำสิ่งสาวไปลำใส่มูนับยับตุ๊บตับตับเดียวจ้า
ชื่ออะไรนะคะ
ตุ๊บตับตับเดียว
ทำไมต้องชื่อตุ๊กตาปะคะ
เอากระซื้อกูเมียกระซื้อตุ๊บตับแต่ไหนเมีย
หรือว่าชื่อขนม
บริว
นามสกุลล่ะ
ตับเดียว
ทำไมต้องตับเดียวอ่ะ
อ้าวครูบาอาจารย์ตั้งให้ยังจะตับเดียวมาจากไหนเนาะ
ชอบกินซอยจู้เหรอ
โอ้ยสอนหุบปลาเมียนะจ๊ะ ไปไปนั่ง
วันนี้จะเปลี่ยนนามสกุลให้นะคะ
คือว่า
ตุ๊บตับตับตักไข่
ว่าตับใคร
ตักไข่
ตักไข่ตักไข่ตักไข่มันตับไข่ เออขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องที่อ่าที่เราคิดถึงหมอลำนะครับพี่น้องคะวันนี้ก็ไปตักไข่เนาะไม่ใหญ่เนาะไปตักแล้วได้ตะกอไก่ค่ะไม่ใหญ่
โอ้ได้ก่อไก่ได้อ่าได้ยินอย่างกระติกน้ำ
เรียนจ้ะ
ได้อย่างล่ะ
สกอตใบจ้ะ
โอ้
ที่จะไปใส่ใส่ถ้วยกับบ่มี
หนูได้ขอไข่
ได้อะไรคะ
กวดน้ำ
ไม่ใช่ค่ะ
อะไรลูก
ขี้ค่ะ
ที่นี่ไม่ใช่ตักไข่แล้ว
อะไร
ข้างหลังแล้วบัว เอาไว้พ่อในแม่เจ้าบ่าวขอให้อยู่ดีมีแห้งนะคะให้ฮีแดงคือไพ่ใบบาน
ก็จากเพิ่มก็วิ่งเข้าหีหนูสิ
โอ้ย
เอาไว้พร เอาไว้พ่อในพ่อจะพาสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ขอบคุณมาก
ให้ค่อยแข็งกระดำมีดำผ่าค่ะ
ช่วงนี้ไม่แข็งเพราะว่าไม่ค่อยทำงานเท่าไหร่
โฆษณานี้
เอาว่าอะไรอย่างห่างนะครับว่าเป็นซาสกอนน้องกับน้อง ฟังเพลงช้าๆซึ้งๆจิบเบียร์เบาๆเปิดข้อช่วงแรกก่อนนะคะ
บ่มักยักเกียร์มารับสิ่งกูสร้างมันหลอกเพลงกับมันเดา มันก็ค่อยใช้เกละ
โอ้ โอ้ยมีหัวตาบ้านปุ๋ย หมอรับจะน้อยลงหัวเนาะ
กอดน้องกอดน้องให้แน่นๆ ทำแค่ลี ก็ไอ้มันเลียอยู่ กอด
ปอดหาแม่มันสิฮ้อนสิตายอ่ะ ไปนอนที่หนาวน้ำผมมาเวทนี่
มาแต่งมาจะบ้านหนามาอย่างกองเทศบาล กล้องน่ะ
โป้งยากูตัวเนี่ย
ป่วยขนาดนี้ยังมาอยู่ทำไมไม่คนอื่นมาแทนอ่ะ
เอาคนในจ้างแล้วก็จะได้มารับให้เพิ่นตัวเนาะ
อ่า
ไปเอาเงิน
ไง
โอ้
โอ้ย
อ่อนง่ายบ่เนาะ
มันจักรยานไม่มีลมเลยอ่ะ
โอ้ยโอ้ยนางแก่เป็นน้องโอ้
ขอบคุณครับ ครับพี่นิ่มนะครับ เออสุกแล้วบัดนี้ขอบคุณหลายๆครับ
เสียงเสียงมีบ่ครับพี่น้อง
โอ้ย
เออเก็บไว้ไปหาหมอ
นี่แหละค่ารถไปหาโอ้
เสียงหายครับ
ปวดขาเฮี้ยงเลยว่ะ ปวดขาจะ ว่าเริ่มปวดไปเรื่อยกันตั้งแต่มันฉี่แตกแล้วนี่กัน
ภาษาอย่างยากไปเข้าห้องน้ำ
เออ
กูยังได้จอดรถไปปตท
โอ้ไก่ครับ มามาโอ้ยมากับมาใส่ยังไม่พอทำไปหลอกเวลา นี่ติสิมาล่ำคู่กู
เออ
คือเตี้ยแท้ น้ำเจ้ากันสิมาทำหัวเข่ากูนี่ติ ขึ้นมา
เดี๋ยวว่าพี่ถลาขึ้นห้านถอดแม่อยากฟังหมอลำไปได้เลย
กินมาล่ำผู้ยิ่งมามนแท้
ว่าเราย่างไปขี่ข้างหลังนะ ว่าเป็นมองเขาโลบกัน
เอาคืนคืนละ
เอาขึ้นมาตีกันหลาย โอ้ยมันขึ้นไหวบ่หาแนวจอก
โอ้ย คือแค่ทำกู จับกันมาจับจี้จี้ห้องห้องอย่าง ขึ้นมา เนี่ย เนี่ยมาใส่อันเก่าอยู่
โอ้ย
สบายดีอยู่นะ
ของเจ้าของมีอยู่บ่บาย
เอาคืนแล้วยืนเฮี้ยงกันบนด้วยลาบันเนี่ย
เอ้ย
เอ้ามันคือปลาทูแมวที
โอ้ยหมอลำตัวแม่คือเขียดบักแอได้ไหม
โตผู้ได้หาร
ตัวผู้คือกับแก
นี่ผูผูขึ้นมาอะไร
อืม
ผู้ชายบ้า
แง่
ผู้ชายผีทะเล มาท่านรับกระหอมแก้มกูอยู่ จะรับจะมาคุบฉี่กูจะนะ
ว่า จะไปจะแปลนั่นพิศวาสเพิ่นปานนั่นดอก
การแค้น
โอ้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 ป้า มัน มันรับผู้ยิ่งมาหาวให้เรา แม่ห้าวจังเลย
ใส่ท่านจะก่อนเนาะรุ่น
เอ๊ะ
ไปซี่กันก่อนไหม
เอา เขาเห็นการ
เออบ่ได้
เพิ่งเห็นการเขาตื่นเต้น
เขินกัน
มีอารมณ์เหรอหน้าแบบนี้อ่ะ
ผู้ให้คนนี้กูก็เสื่องมาแล้ว
<laughs> ลำก่อนค่อยมีอารมณ์
โอ้ย ฉันรับใช้แค่ไปรับใช้ไอ
ล่ำหลายต้องใหญ่หลาย
โอ้ละนะ
เอาไหมฮะ
กลัวเป็นวัดอะไรวะพอดีปั๊บเลยว่ะ จำลิฟ
โอ้ย
โอ้ยไปยัน
หนูยัน หนูยันเขาลงมาทำไม
มันมีมารยาทมาทีหลังเขาที่มาล่ำความเขาจังไหน
เอา
เอาหายล่ำก่อนสาไอ้ล่ำแล้วไอ้ก็สิเป่าไปหาหมอดอก
เดี๋ยว
เอาเงินก่อน
เอาเอาเงินก่อน
ไปบ้านวันก่อน ปรารถนาตัวนี้นี่แหละ
เอาเอาไอ้เป็นไงล่ะ
เดี๋ยวต้องคนปันลูกผม
เป็นผัวกูก็ไม่ยากกว่านี้
เนี่ยเดี๋ยวหัวมึงประมันเป็นนะมึงเนาะ
ขอบคุณแม่ตุ้ยชัยภูมิเนี่ย
เขาไปยังไงมันขับรถเด็กกูไหม
แล้วเขาก็จำใจครับเพื่อสลายแต่เขาเสียอย่างคำว่าขับรถอะไร มันติดตลกว่าเป็น
ขอบคุณครับ
เออให้กูพูดอยู่กูละมองอยู่หรอก
งอมาหากูอยู่
พากูไปนอนแต่มึงเอไม่เย็นเลยอีปอบ
เมียมึงตีแอร์ขึ้นเก้าสิบเอ็ดพอแมงพระบาท
เอามันกลับหัว
เอาขึ้นมาลำโอ้ยใหญ่ขนาดจะตับกับฟงออกมาเท่าไหร่ปะเนี่ย
เอ๊ะ
สู่ไปบางปีกำลังไง
ค่าอย่าง
อ่ะห้าสิบบาทยันลงมาอีกหน่อยค่ะ
ยามปันค่อยหน่อยกินก่าอีหาเนี่ยก็ได้ เออเอาการจัดระดับ
ระหว่างนี้
อ่ะ จับโอ้ย โอ้ยเสียงโค้ง เมียนเมียน
ติ๊กตีนเมื่อน
ลูกลูก ของลุงจางนะ
โอละนอ นวลนวล
สอยสอยพี่น้องฟังสอย
อ่า
เพิ่นว่านกคุมอืดนี่มันเป็นขี่กระตือก สี่คนกือกวันมันสิบ่ปาก เพราะแต่นั้นทางดาบ
คนคือก็มีแห้งเดียว
โอละนอ นวลนวล
อะซอยซอยพี่น้องฟังซอย
หัวหาแม่มัน
หัวด้วยความสะใจเลย นกกิบน้อยนี่บินข้ามต้นไส้ ซื้อมอเตอร์ไซค์น่ะหน่อยราคาเป็นแสนสองแสน บัดพวกผู้ชายนี่คุยทอแขนสร้างเป็นกระเทยบดแท้จ้า
คือมาถามจากของ
โอละนอ นวลนวล
ซอยซอย
นึกว่าจะหลับไปแล้ว
ซอยซอยพี่น้องฟังสอยนะคะนะคะ
โอ้ยมีการสอยไทยเอง
อ่านกเม็ดระมุดแต่
อะไรไม่ระมุดแต่
อะไรมีละมุดแต่
หัว
เฮ้ยไปสอบมันอย่างไรเนี่ย อืมจัดต้องมันสิว่าผมตัว
นกเม็ดละมุดแต่ บินไป แล้วก็บินมา แล้วก็บินไป อ่ะบินไปไหนแล้วหายเลย
โอ้
เอาว่าตัวเอาตัวแอร์มาหลายจ่ายสักคนใส่ตัว
หมอลำสี่โต
โอ้
ใคร ใคร ใครมีเรื่อง
การหันเอาไม่คาดกลัว
ใครมีเรื่อง
ไม่ใช่มีเรื่องหมอลำตกฮาน
โอ้ยที่นี่คุ้มงานดีก็ตำรวจ รับหน้าไล่ต้นนี้
ตำรวจรับนารายเขาไม่ถนัดคุมงานหรอก
เขาถนัดอะไรลูก
ถนัดจับใบขับขี่นุ่น มีทุกแยก
เอาเอาอย่างนี้ อ่าลำไตหลุมนี่แหละ กลัว
เอาไทยใจลุม
ปูปู
นะ
พูดลาวก็ได้ค่ะ
ไม่อย่าง
มันตกลาวอ่ะเมื่อกี้น่ะ
กลัวลำข้างบนกลัวหมอลำผู้ชายจะไม่ยัง
อุ้ยจะมายัง
จะมาไหวยังเป็นตัวไปเทียบไปที่ว่ายังอีก
เออรับนี่ล่ะรับ
เอาตัวตาตัว
เล่นดีมีรางวัล
อ้าวเฮ้ย
เห็นเงินเป็นก้อนกูดีดี
มามา
ยังไง
ได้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 
ขอพูดบนขึ้นก็ได้ค่ะว่าจะมีเงินกัน
เขาก็เช่าเหรียญเอาแต่เงินเนี่ยอย่างเขาก็ได้
เฮ้ยทำงานทำงานทำงานที่เรารักที่ปลอบ
อี
อ๋อขอบคุณ
ขอบพระคุณค่ะ
นักดนตรี
เตรียมตัว
นักดนตรีบอกว่าให้โมข่อยน้ำเน
สามสี่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว หมอลำผู้ชายเด้าเท่าในนี้เหรอ
แย่งกันนี่ละ
โอ้ย เอาเฮ้ย
จ้า
มาหมอลำผู้ชายไปด้วย
เราก็มาจูงมานั่งนะพ่อใหญ่
อ่ะเดี๋ยวอย่าพึ่งนะคะขอเวลานอก
อ่า
ต่อไป ประกาศเลื่อนรถจะประกาศทีเดียวตอนตีสามเลยนะ
ตอนเลือกเท่านั้น
ไม่เบรกบ่อยนะ หรือจะเอาเวทีออกไปตั้งถนนเอารถเข้ามาไว้ข้างใน ทำไมมันหลายคันจัง
ว่าไป
กอไก่ทอทงสี่หกหนึ่งแปดลพบุรีกอไก่ทอทงสี่หกหนึ่งแปดลพบุรี กอไก่ต่อเต่าเก้าเก้าหนึ่งห้ากอไก่ต่อเต่าเก้าเก้าหนึ่งห้าลพบุรีกมเก้าสามหกสามกมเก้าสามหกสามลพบุรีกอไก่จอจานหกแปดเก้าเก้าลพบุรีกอไก่จอจานหกแปดเก้าเก้าลพบุรีกอไก่ทอทงสี่หกหนึ่งแปดลพบุรีไปยับรถ ตายจับเป็นกูใจขาด
เอาจังที่พี่น้องนั่งนี่เอารถไปจอดเนี่ยเลยจะมาไหมไป
เขาจะไปยังไงไปดิ
ย่างเอาที่ปอบมึงก็ไม่ได้ย่าง
ขอบพระคุณค่ะ
บ้านต้าวหยอง
ขอบพระคุณค่ะไปที่รถนะคะ
เดี๋ยว ตลกจบก็สิขอจบไปแล้วพี่น้อง แบตเหลือสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
นี่ละพอเอาแล้วนะพอดีละแม่ใจละฟังใจเวอร์เวอร์
ถ้ากูสั่งประกาศง่ายรถดูกับพ่อแห้งแล้ว
ยัง
ยังสิมาล่ำแบบนี้อีกล่ำซิ่งไหมลูกล่ำซิ่งแหม
เอากระสิ่งนี่ดิ
เอาซิ่งมองไหนเดี๋ยวนี้
เวอร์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 เนี่ย
นี่ตีมองซิ่งอ่ะ
เออ
โอ้ยแม่บ้าหูจักสว่างสัน
ต้องไปต่อเพื่อนเลย
บ่ค่อยฟัง
จวดจ้า เอาเด้อแล้วพอดีละพอเอาเด้อแล้วพอดีละแม่ฟังเสียงกับฟังแม่เวอร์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 
อ๋อ โอ้ย
อย่าพึ่งเวอร์เอาเงินกับแม่แกก่อน
บักแก เอามาเอาเงินก่อนฉัน ขออนุญาตนะคะวันนี้ตลกขอรับเงินอย่างเดียวเพราะว่างวดรถใกล้จะมาเลย
ขออนุญาตสบายดีทีวี
โอ้ยเกาแฉะ
ขอบพระคุณค่ะ
จับกุยนี่ก็ได้ ขอบคุณครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่า
จะไหนด้วย
เอาผู้หญิงรำดีกว่าค่ะ
งานอยู่
เออโอเค
ไอ้
เอาผู้หญิงรำเลย
ไอ้
กัน เอามานี่มาฟังลำยาวลำยาวพวกผู้บ่าวอยู่หลังเวทีที่ของใจเดินจักน้องบอกไปแล้วก็จะได้แนวของไอ้น้องเอ๋น้อจังเอ๋น้อคือสิบ่ได้พอแค่พอละลุ้นน้องบ่เจอ แรกๆก็บอกว่ารักพ่อหนักๆพ่อขอได้เห็นบอกมาเราอยากให้เป็นเอาไปเอาเราในสายตา คิดว่าแล้วหัวใจมันติดคิดว่าแล้วหัวใจมันติดซักแต่แค่แค่ว่าหยิบปล่อยน้องเมื่อไหร่หัวใจน้องน้อยใจน้อยต่อเป็นงามตาจะได้ไม่ป่าเมียสนาตาจะได้ไม่ป่าเมียสนามันเมียพี่ป่ามาเอาน้องมาเอาน้อง
เอาไปในค้อนเกี่ยวกัน โอ้หาวตัวมือกองกัน ที่ลาดหน้าตะกิน หมอน้ำไฟไฟแล้วแกเบสเสด็จหลาย หมอน้ำไฟนี่แม่ตุ้มตามตามเกี่ยว โอ้เดี๋ยวไปความยาวในนิ้งสิลูกพี่ ล้มแล้วล้มแล้ว ล้มแล้ว
มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง
เบิกทอนกันได้หลาเอาหลอกเอาออกแล้วหลาแล้ว
แม่
โอ้แต่พอดีใครทำ
ทำอะไร
งัดออก
ออกจะเลยเอาออกจากกันคนไม่ใช่สิ่งใส่ของอันนี้โอ้ยตายแล้ว
อา อา
มึงบาดเนี่ย
อา
เก็บใส่ยีลา
มีแห้ง
ไว้
โอ้ย ประเทศไทยเอ้ย
เป็นยังล่ะ
เฮ็ดโซโลมโซตาแต่มากระจายหน่อยมาชัน
ผู้ใดใจหน่อย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ใครนะ
เอ๊ะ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 
ให้อยู่ของมึงใจหน่อยของกูซึ่งหน่อยซึ่งหัก
ไม่เลวมึงทั้งเป่าแค่ทั้งหลับเว้ย
น้ำไปประกาศอีกก่อน